รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจังหวัดสุพรรณบุรีในเดือนตุลาคม บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดมีสัญญาณขยายตัวร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้า จากการขยายตัวของการบริโภคภาคเอกชน และด้านการใช้จ่ายภาครัฐ ด้านอุปทานมีสัญญาณที่หดตัวร้อยละ สามจุดศูนย์ โดยมีปัจจัยสำคัญมาจาก ภาคเกษตรกรรม หดตัวร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้า เป็นผลมาจากปริมาณข้าวและสุกรที่อนุญาตให้ฆ่าลดลง สำหรับภาคอุตสาหกรรมขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ เก้าจุดหก โดยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นสะท้อนจากการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมขยายตัว และภาคบริการขยายตัวเร่งขึ้นอยู่ที่ร้อยละ แปดจุดเจ็ด เป็นผลมาจากการท่องเที่ยวในจังหวัดเริ่มฟื้นตัว ส่งผลให้มีการจับจ่ายในจังหวัดเพิ่มขึ้น สะท้อนจากรายได้ผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกได้จากผู้เยี่ยมเยียนและรายได้ธุรกิจโรงแรมขยายตัว ด้านอุปสงค์ฟื้นตัวขึ้นโดยขยายตัวที่ร้อยละ เก้าสิบจุดเจ็ด โดยมีปัจจัยสำคัญมาจากการบริโภคภาคเอกชน ฟื้นตัวขึ้นโดยขยายตัวที่ร้อยละ สามจุดศูนย์ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทำให้มีการใช้จ่ายในหมวดสินค้าไม่คงทนเพิ่มขึ้น สะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดการขายส่งสินค้าปลีกขยายตัว การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สองร้อยสิบเอ็ดจุดแปด เป็นผลมาจากการใช้จ่ายรายจ่ายประจำ และรายจ่ายลงทุนเพิ่มขึ้น ขณะที่การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ สะท้อนจากสินเชื่อเพื่อการลงทุนหดตัว และการลงทุนด้านเครื่องจักรและอุปกรณ์ลดลง รายได้เกษตรกรในจังหวัดหดตัวร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหก เป็นผลมาจากผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้า ตามปริมาณผลผลิตข้าวและสุกรที่ลดลง สำหรับราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดหก ตามราคาสุกรที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเงินพบว่าปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง เนื่องจากธนาคารต่างๆ มีการออกผลิตภัณฑ์เงินฝากที่มีดอกเบี้ยสูง ดึงดูดใจลูกค้าเพื่อระดมเงินฝากในการเตรียมสภาพคล่องเพื่อรองรับธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละ สองจุดสาม เนื่องจากสถาบันการเงินมีมาตรฐานในการปล่อยสินเชื่อ รวมทั้งเงื่อนไขที่เข้มงวดมากขึ้น เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดสุพรรณบุรีสูงขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าและบริการ โดยมีปัจจัยสำคัญมาจากกลุ่มเครื่องประกอบอาหาร กลุ่มผักและผลไม้ กลุ่มไข่และผลิตภัณฑ์นม กลุ่มเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ การจ้างงานหดตัวร้อยละ สอง จุดสอง โดยมีปัจจัยสำคัญจากการเคลื่อนย้ายแรงงานไปหางานทำในภาคอุตสาหกรรมในจังหวัดอื่นๆ เนื่องจากหมดฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต สามารถติดตามข้อมูลเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กสำนักงานคลังจังหวัดสุพรรณบุรี ขอบคุณค่ะ